หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ น้องเกมวันนี้จะมารีวิวอะไรคะ
วันนี้มารีวิวดีท็อกของจันทร์วาดเป็นยาต้มสมุนไพร ดีท็อกเพื่อจะลดความอ้วน ตอนนี้ก็เพิ่งสั่งมาของเพิ่งถึง
มีกี่ห่อคะ
มีทั้งหมด3ห่อราคา300 บาท
ไหนอ่านสรรพคุณให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสิ
สรรพคุณ สรรพคุณหรอ
มันมีอยู่ไม่ใช่หรอ แบบ
ไม่มีหรอมันมีแต่วิธี
นั่นแหละส่วนผสมมีอะไรบ้าง
เยอะเลยมี10สมมติมี10ชนิดมีใบมะขามแขกฟักมะขามแขกพุทราจีนดอกคำฝอยมะตูมใบเตยกระเจี๊ยบแดงพริกไทยดำหญ้าหวานแล้วก็ปอ กระบิด
อืม สมุนไพรทั้งนั้นเลย
ใช่เวลาที่ต้มเราก็ต้องใช้เขาบอกว่า ต้มน้ำ3 ลิตร
ค่ะ
เราจะนำเดือดนำส่วนสมุนไพรลงไป
ค่ะ
มันจะแม่ ว่าให้ดื่มตอน2 ทุ่มนะ ถ้า ธาตุเบาดื่ม1 ถึง 4ส่วน ครึ่งแก้วทดลองก่อนค่ะไม่ควรทานในวันที่ท้องว่าง เพราะลำไส้อาจจะปวดบิดได้ ก็คือทานข้าวได้ปกติแต่ว่าหลัง2
ค่ะ
ทุ่มขึ้นไปก็คือห้ามทานก็คือต้องทานตัวนี้
ค่ะ
โอเคเนาะ
น่ากินไหม
ก็น่ากินอยู่นะ
อืม
ก็ต้มมันกินได้กี่วันเนี่ย เขาบอก
เขาบอกว่าหนึ่งซอง หนึ่งซองหนึ่งห่อต้มได้10แก้วได้10 วันกินได้10 ครั้ง หนึ่งห่อละ10 วัน ก็เป็นเดือนหนึ่งไง สามห่อมันจะเดือนหนึ่งพอดี
เดี๋ยวเราจะมารีวิวตอนที่ต้มแล้วก็ตอนที่กินแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้ไม่มี
โอเคนะคะน้องเกม
โอเคค่ะ